ถึงแล้วจ่าวิรัชศูนย์รวมอาหารและของฝาก
ของฝากที่อร่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านวิรัช Outlet นะคะ
ของแต่ละจังหวัด
ที่เนี่ยมีเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ราคาถูกนะคะ
5 กล่องสุดท้ายครับสังขยา
เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่อันนี้มารอบเย็นแล้ว
สี่กล่องสุดท้าย
เขาใกล้หมดแล้ว เข้ามาในร้านนะคะ
สี่กล่องสุดท้ายครับสำหรับขนมปังสังขยา
ก็ จุดชำระเงินบุฟเฟ่ต์ตอนแรกคนเยอะมาก
เชิญเลยนะจ๊ะถ้ามาถึงแหล่งน้ำพริกปลาร้าสูตรแดงอร่อยอร่อยนะครับชื่อที่โด่งดังนะครับฝาสีเหลืองปลาร้าทรงเครื่อง
นี่คือเราตักอาหารเสร็จแล้วเราลงมาก็ ชำระเงินก่อนนะคะผู้ใหญ่ราคาเท่านี้เด็กราคาเท่านี้เสร็จปุ๊บ
ชอบรสชาติกลมกล่อมนะครับต้องปลาร้าทรงเครื่องฝาสีเหลือง
ก็จะต้องไปรับจานนะคะ เขาก็จะให้อุปกรณ์เป็นจาน
อันนี้เป็นพระเอกของร้านนี้นะครับส่วนตัวนางเอกนะครับก็จะเป็นแจ่วบองทรงเครื่องรสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดครับต้องแจ่วบองทรงเครื่องอันนี้ตัวนางเอกนางเอก
น้ำแล้วก็ชามตรงนี้นะคะหลอดอยู่นี่ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเข้าไลน์บุฟเฟ่ต์เลยแต่ว่าตอนนี้มันใกล้ปิดแล้ว งั้นของก็จะหมดแล้วนะคะเป็นรอบสุดท้ายละ
เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งอันดับสองก็จะเป็นขนมเปี๊ยะไข่เค็มเต็มใบนะครับสุดยอดขนมเปี๊ยะไข่ไม่คาวหวานไม่มาก
ช่วงตอนนี้นี่คือเวลาใกล้ทุ่มนะคะเขาจะไม่เติมของแล้วนะคะ
อันดับที่สามก็จะเป็นขนมปังสังขยาเหลือแค่นี้นะครับสี่กล่องมาตอน 6 โมงเย็นนะครับนี่ก็ที่อยากพามาตรงนี้เลยนี่ขนมเปี๊ยะไข่เค็มเต็มใบ
ก็จะมีประมาณนี้มีขนมจีนด้วย แล้วก็มีน้ำพริกน้ำพริกเพื่อนบอกว่าอร่อยมากเพราะว่าตะกี้นี่คือเพื่อนตักไปกินแล้ว
ไม่ใส่สารกันบูดรับประกันความอร่อย
น้ำพริกเยอะมาก ห้ามพลาดนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาปิดเขาแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าปลาร้าที่นี่ดังเนี่ย เขาก็มีเป็นบุฟเฟ่ต์ปลาร้า เนี่ยปลาร้าสมุนไพรดิบน่าจะอร่อยมาก หมดเกลี้ยง แจ่วบองพริกเกลือ น้ำพริกเผากุ้ง น้ำพริกเผาผัดหมู ปลาร้าหยองนะคะ น้ำพริกเผากุ้งอร่อยมาก อร่อย น้ำพริกเผาผัดหมูก็อร่อย ต้องแวะมาชิมค่ะ ใครแวะระหว่างทางโคราชมาแวะมาจ่าวิรัช Outlet อันนี้เป็นจุดซื้อของฝากนะคะ นี่เพื่อนๆก็นั่งกินกันอยู่
ไข่เค็มเต็มใบจ้า
นี่
เพิ่งมาจ้าเพิ่งมา
จานนั้นของหลีนะคะ ชอบผักชีมากนะคะ จากที่ชิมเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย อยากให้มาลอง ที่นี่ไฮไลท์ก็คือปลาร้า
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่องแจ่วบอง อย่าลืมแวะมา
ควรบริโภคถ้าเกิดไม่แช่ตู้เย็นควรบริโภค
นี่เขาก็ยังแบบ มาตรการ social distancing กันอยู่
อยู่ได้5 วัน
หน้าสดมาก ตอนนี้ก็ทุ่มเย็นๆแล้วนะคะ ได้ขนมชั้นมากินฟรีด้วย2อัน ก่อนทุ่มพนักงานเขาจะมาถามนะคะ ว่าเราจะเติมอาหารไหม เขาจะขอเก็บลายอาหารอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บทานเสร็จแล้วนะคะ กรุณาเก็บภาชนะให้ด้วยนะคะ เก็บจานนะคะ ก็จะมีใส่ขวดน้ำ ใส่เศษอาหารทิ้งตรงนู้นเลยยุ้ย นู่นนู่นนู่นอาหารตรงนู้นเลย อารมณ์แบบประมาณเหมือนมาโรงเรียนนะคะ แยกขยะเศษอาหารถ้วยช้อนจาน เหมือนมาปิดร้านให้เขานะคะ จากที่ชิมปลาร้าไปแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าอันไหนอร่อยถูกใจเรานะ เราก็สามารถซื้อกลับได้ ก็จะมีเป็นไซส์ S M L ซื้อได้เลย แล้วก็ของฝากเพียบ ซื้อของฝากเข้าห้องน้ำได้ ชีสเค้กอร่อยมาก ตังเมบอก
ใช่คิดอยู่ว่าจะ
ตลาดวายนะคะ ตะกี้ตอนมาถึงนี่ของยังเพียบอยู่เลย เจโชช้อปปิ้ง เอ้ย ปิดทุ่มนึงอ่ะ เราเล็งร้านนี้ไว้ อยากกินไอติม ปิดแล้ว เขายังขายอยู่ รสไหนก็เอาแล้วค่ะตอนนี้ คนหนึ่งค่ะ ได้ไอติมเว้ย มื้อนี้จบนะคะ รสปกติเขาก็มีเป็นทูโทนนะคะ นมช็อกโกแลต หรือไม่ก็ช็อกโกแลตล้วน หรือไม่ก็นมล้วนๆ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ 59 คาเฟ่ ได้กินเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้ว ต้องขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย